สำหรับ กระเทยอย่างเจ้าเนี่ย
นั่นน่ะ
ก็จะไม่ใช้มือและเท้าแต่ใช้ลิ้นข้าเจ้าให้ดู
ตางอยากเห็นลิ้นจะทำอะไรได้
แล้วเจอเลียแล้วเจอเลีย
มาดิ มาดิ มาดิมา เข้ามาดิ มาดิ <laughs> ลิ้น ไม่รู้จักซะแล้ว
กัดกันได้
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย ยากยาก เฮ้ยหลบ หลบได้หมด ช่วงนี้หลบอย่างเดียว
ตายไว
เป็นไง
ไวไม่ใช่น้อย
ขนาดยังไม่ได้ใช้ลิ้นนะ
ป่านนี้
มึนตึบ
เก่งมากเลยแต่ว่าถ้าเจอแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงนี่ปิ๊งปิ๊ง
เฮ้ย
อะโดนโดน
วิ่งเหรอนี่
อะโดนที่โดน
โอ้ยฟาดเนตร
เป็นไงนิ่งอะเดะขยับร่างกายไม่ได้ใช่ป่ะฮะ เฮ้ย
ซ่า
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะลุง
ทำซ่า
ถ้าเป็นเข้ม เดี๋ยวจะให้ชิมหมัดของฉันเดี๋ยวนี้แหละ อ่ะเฮ้ย อะเจ้ยอ๋อหยับได้ไง เป็นไรเป็นไร
จะมัวทำอะไรอยู่เสียเวลาจัง
เฮ้ย ตายแล้วไม่น่าเชื่อ หน้าเขียวเลย
อ๋อ พลังในตัวนายพลบลูทำอะไรเขาไม่ได้เลย
เฮ้ย การ์ตูนน่ะโม ไม่เชื่อหรอก
อย่าคิดข้าเสียเวลา
ยิ้มยิ้มจ้า สุดจะทนทาน
เฮ้ย เอา ลิ้นสวาทพิฆาตกระเทย
โอ้
เคล็ดวิชาเก่าแก่
เพิ่งได้ชิมกระเทยกับวันนี้แหละ เค็มเป็นบ้าเลยแต่คู่ต่อสู้แบบเนี้ยทำกำไรให้เราอย่างงาม